สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปหวยลาวพัฒนาทุกสูตรที่แอดมีเนาะทุกคนเนาะ หวยออกอยากแปลกๆอยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ว่ากันไปตามสูตร ว่ากันไปตามแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ได้ยินเสียงแอดชัดเจนไหมเนาะนะคะ ได้เห็น FC คอมเมนต์บอกว่าไม่ได้ยินเสียงนะคะ ได้ยินชัดเจนไหม แจ้งได้นะคะทุกคน บ่แม่นหมดวาระแล้วบ่คะ ไมค์ตัวนี้ เอามาดูนะคะ ช่องแอดจะเป็นสรุปนะคะ สรุปรวมทั้งหมดว่าทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นั่นแหละค่ะ ว่ามีตัวไหนบ้างอะไรบ้างนะคะ สรุปให้ทุกท่านดูนะคะ สรุปให้ทุกคนดูว่ามันยังไงอะไรยังไงนะคะ ไม่ใช่แบบว่ามาสรุปตัวเด่นอีกทีนะคะ คือสรุปรวมทุกสูตรเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงหรือว่าลงแล้วก็ตามนะคะ เอามาย้ำอีกทีให้ทุกท่านได้เห็นกันนะคะ รวมทั้งเลขดงเลขดับ เลขดับจะอยู่ท้ายๆคลิปนะคะ เลขดับจะอยู่ท้ายๆคลิป เลขดับแอดก็ไม่อยากจะแนะนำนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนามันใช้หลักเดียวกันนะคะ หลักเดียวกัน แต่ถ้าชอบก็ลองพิจารณากันดูนะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วนะคะ ต้องยอมรับผลที่ตามมาในความเสี่ยงนะคะ เสี่ยง 100% เต็มเลยนะคะ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็คัดกรองกันดูนะคะ ชอบสูตรไหนชอบตัวไหนจัดค่ะ ดวงใครดวงมันแล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะ พึ่งทุกทางนะคะ เราก็ขอให้เรามีบุญวาสนาร่วมกันนะคะ ขอให้หมานให้เฮงให้ปังด้วยกันยกช่องเนาะ เวลาถูกก็อยากให้ทุกคนถูกด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง โอ้ กว่าสิได้เงินเขารูดแล้วรูดอีกค่ะ อันวินแล้ววินอีกว่าติ วินเลขนะคะ คัดแล้วคัดอีกนะคะ บางทีก็คัดตัวออกออกนะคะ นี่แหละค่ะ เขาว่าดวงเนาะ แอดก็ช่วงนี้แอดก็สุดท้ายตัวแอดนะคะ ช่วงนี้แอดก็ตามเลขน้องชายอยู่นะคะ น้องชายมีเซนส์ว่าเหมือนจะได้โชคใหญ่นะคะ มีเซนส์ <laughs> มีเซนส์อีกแล้วแอดอะสัน โอ้ย แอดกับจักละแอดมีเซนส์ของแอดเนาะ เดาเอาค่ะ ไอ้เซนส์เอามาจากไหน เดาเอาค่ะ เดาแบบเดาจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ว่าเซนส์นั่นแหละค่ะ เอามาดูกันนะคะว่าอะไรยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์รับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้หมาน ขอให้รวย ขอให้ปังไปด้วยกันนะคะทุกคน หวย เดี๋ยว ไปรอให้มันไปถึงสูตรแอดนะคะ แอดจะเล่าให้ฟังนะคะ สูตรหลักของแอดเนาะ เพราะว่าแอดเอาลงในนี้เลยนะคะ สูตรอาจารย์ปัญญาให้ก่อนเลยนะคะ สูตรอาจารย์ปัญญาให้ก่อนเลย ให้ไปที่ 01 นะคะ 0 สิมาหรือบ่ 01 นะคะ ดับชนเด่นนะคะ ดับแอด 1 ใช่ไหม ชนอาจารย์ปัญญาต้องเลือก 1 นะคะ ทุกคน ดับชนเด่น เพราะว่าดับแอดชนอาจารย์ปัญญาแล้วนะคะ ชนเด่นต้องเลือกเด่นนะคะ ต้องเลือกเด่น หวยบ่แม่นดับชนเด่นเลยไปตัดออกเด้อค่ะ แสดงว่าบ่แม่นสิมาจังๆ แล้วอะค่ะ 1 เอ้า นี่ล่ะค่ะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ เด่น 01 นะคะ 02 03 04 นะคะ 12 13 14 เด้อ เด่นล่างนะคะ เด่นล่างอาจารย์เน้นไปที่ 3 นะคะ 23 73 93 นะคะ สวยจังเลย สวยนะคะ มีแต่เลขทำมาหากินทั้งนั้นเลยนี่ สามตัวบนนะคะ สามตัวบนอาจารย์ให้ไปที่ 302 312 ค่ะ ห่วย 3 บ่ 35 บ่ เออ 35 ก็คือ 24 และ 34 จังซี่บ่ค่ะ หวยตระกูลเลขทำมาหากินแอดได้นี่ค่ะ นี่ถ้าไม่ได้มันมา ถ้าแอดเดาไม่ผิดนะคะ อันนี้วิชามารอีกแล้วนะคะทุกคน ถ้าแอดเดาไม่ผิดนะคะ ถ้ามันจะมาตระกูล 24 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ ลืมเปิดให้ดูนะคะ อันนี้คือจากสถิติที่มันเคยไอ้นี่นะคะ เอาแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะ แต่ว่าตามสถิตินะคะ ที่ว่าแอดเคยเล่น เหมือนประมาณว่าเราเล่นหวยอื่นนี่แหละ เอามาวิเคราะห์หวยลาวดูนะคะ ใส่ละ นี่นะคะ ถ้ามันออก 24 นะคะ ถ้ามันออก 24 เนาะ อันนี้เป็นเลขทำมาหากินแอดนะคะ เลขบ้านเลขรถนะคะ เลขอายุ ไม่เกี่ยวกับแบบพวกแนวทางนะคะ อันนี้จะซื้อติดไว้อยู่แล้ว อันนี้เป็นเลขทำมาหากินนะคะทุกคน เลขทำมาหากินเลย เลขบ้านเลขรถเลขอายุค่ะ ถ้ามันมา 24 แล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เดานะคะ ทุกคน เรามาดูกันนะคะ นี่ว่ามันจะมีในนี้ไหมนะคะ ถ้ามันมา 24 แล้วมันจะมาตระกูลเดียวกันเนี่ยค่ะ เนี่ย อ้าว ก็รอดูค่ะ แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะ หวยลาวพัฒนาซะด้วยเนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็มี 23 ไอ้ 03 13 นี่แอดติ๊กไว้เฉยนะ แอดชอบค่ะ แอดชอบ แอดก็เลยติ๊กไว้นะคะ เอามาดูสูตรหลักกันนะคะ มาดูสูตรหลักเลยนะคะ สูตรหลักของแอดยังอยู่ที่ 789 นะคะ งวดก่อนนี่ที่จริงจะไม่ให้ดูแล้วเนาะ แต่ว่าต้องให้ดูค่ะ เพราะว่าแอดไม่ได้ทำคลิปแยกตัวนี้ให้นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ เจาะไม่เข้า ทุกคนเจาะไม่เข้าเลยนะคะ ก็คือ 678 เข้าไปที่ 8 นะคะ 678 นี่เข้าไปที่ 8 เนาะ 678 เข้าไปที่ 8 นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วมารอบนี้นะคะ มารอบนี้มันก็นี่เห็นไหม แอดให้ติดตัวเก่า ไม่มีใครกันเลยเนาะ ไม่มีใครได้เลยนะคะ หลายตัวคักแอดว่าซั่น เนี่ยแอดนี่เบิ้ลมันจะมาอยู่เด้ นี่เบิ้ลมันจอบสิมาอยู่ตามนี้แหละค่ะทุกคนนี่ นี่นะคะทุกคนนี่เด้อ อันนี้เป็นตัวใหม่นี่แอดให้กันตัวเก่าเลยนะคะ ให้กันตัวเก่าเลยเนาะ 678มันออกอะไรนะออก224นะคะ224 82เดี๋ยวแอดให้ดูสถิตินะคะ สถิติสูตรหลักนะคะสถิติสูตรหลักนะคะเดี๋ยวเด้อ อันนี้ก็เข้าไปที่8เอาปากกาอันนี้นะคะมันถึงจะเห็นชัดหน่อย อุตส่าห์รีบแล้วด้วยนี่ เนี่ยค่ะแอดก็ทำตามนี้ให้นะคะอันนี้พอแอดจับเลขวันที่นะคะทุกคนพอแอดจับเลขวันที่ทุกคนสังเกตไหมมันไม่มาเลยนะคะ แต่ตอนมีช่วงหนึ่งที่มันออกแต่เลขวันที่เนาะ พอแอดจับปุ๊บมันไม่มาเลยนะคะสูตรหลักแอดจะให้ติดเลขวันที่ไว้เลยเอามาลุ้นกันว่ามันไม่ยังไม่มาเลยนะคะนี่นะคะสถิตินะคะสถิตินะคะก็เข้าตามนี้เลยนะคะ นี่สถิติสูตรหลักนะคะสถิติสูตรหลักเดี๋ยว อันนี้ค่อยวงปากกาสีเข้มกว่านี้นะคะทำให้สถิติสูตรหลักนะคะมานี่หรือว่าหาตัวเด่นมาประกบเลยนะคะหลุดยากค่ะหลุดยากนะคะสูตรนี้หรือหาตัวที่ตัวเองคิดว่าโอเคมาประกบ6 7 8แอดได้เลยนะคะแอดรู้สึกว่า2 3 4มันก็ยังนิ่งนะคะ ไม่แน่เผลอๆมันอาจจะเป็น6 7 8ประกบ2 3 4ก็ได้นะคะ เนี่ยเนาะแอดกลัวเป็น6 7 8ประกบ2 3 4นะคะนี่ เขียนให้ดู6 7 8เนาะ บวก2 3 4นะคะมันจะอยู่ตำแหน่งเนี้ย2-3งวดแล้วนะคะมันก็ออกแต่8 2 8 2นี่เห็นบ่เนี่ย7 6 7 8ประกบ2 3 4เนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่5 6 7แต่ว่าสูตรมันให้อย่างนี้แอดก็ให้อย่างเงี้ยนะคะแต่อีกสูตรหนึ่งมันให้ประกบ2 3 4นะคะแต่แอดเอาประกบตัวเก่านี่เลยนะคะชอบออกตามตูดดีนักนะคะ ชอบออกตามตูดดีนักเนาะอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะสูตรในตำนานสูตรดั้งเดิมของแอดนะคะ สูตรเก่าสูตรในตำนานดั้งเดิมเอานี่เลยใครรอนะคะใครรอ อันนี้ก็เป็นเลขพี่น้องนะคะเลขพี่น้องบางท่านก็ยังไม่รู้เลขพี่น้องเนาะนี่เลยค่ะเลขพี่น้องเลขพี่น้องอวตารก็ว่าไปนะคะใครที่จะไปพี่น้องนะคะโอกาสสูงเลยค่ะพรุ่งนี้พี่น้องนะคะมันหายไป 2-3 งวดแล้วมั่งเลขพี่น้องนะคะจะมาอีกแล้วบ่นะคะอันนี้ของเจ้าแม่นะคะของเจ้าแม่ก็ทวนให้ตามเดิมเลยค่ะเจ้าแม่ให้ตามเดิมเลยนะคะนางเน้น9161นะคะ9868ชนค่ะชนนะคะชนกันที่96เลยนะคะเดี๋ยวเขียนก่อนเนาะ เด่นชนนะคะเด่นชน96เลยนะคะโอ้แอดขอให้มันมา96เลยเนาะ ชนกันต้องรวยใช่ไหมแสดงว่า96เข้าแล้วล่ะค่ะสายรูดน่าจะได้เงินแล้วนะคะโอ้ยขอให้มานะคะขอให้ FC ได้นะคะสายรูดนะคะ96นะคะลุ้นไปด้วยกันไม่มีใครรู้จะหวยจะออกอะไรนะคะแอดก็เดาเอาด้วยเอาจักแล้วก็นี่แล้วเขาให้69เนาะมันชนกัน นี่นะคะ ชนกัน 2 สูตรของนางนะคะ ชนกันที่ 69 เลยชน 2 ตัวเลยนะคะ ทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ หวยไม่ใช่เราจะปังแล้วบอกค่ะ มีใครชนอีกไหมคะ ใครชน ชนกับใครอีกไหมเนาะนะคะ 69 นะคะ ชนค่ะ 2 สูตรชนกันแล้วนะคะ แสดงว่าถ้าไม่มาตัวหนึ่งก็มา 2 ตัวหรือจะประกบกันเลยนะคะ 96 นะคะ ลุ้นเลยค่ะทุกคน น่าลุ้นอยู่ค่ะ วันพุธแอดก็นี่ละ 69 นี่ละแอดก็มักอยู่ค่ะ 69 นะคะ มักทุกตัวนั่นละคอยนะ 69 เนาะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็น 3 ตัวนะคะ 3 ตัวแอดก็ให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ 3 ตัวแล้วก็อัดส่วนตัวนะคะ นี่แอดอัดส่วนตัวนะ ส่วนตัวเหมือนที่แอดบอกงวดก่อนเนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ แอดอัดส่วนตัวนะคะ ทุกคนอัดส่วนตัวเลยนะคะ เลขไหลนะคะเลขไหลแอดก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ จะไม่เปลี่ยน ทุกคนจะใช้ 204 หรือ 504 มาประกบก็ได้นะคะ ลองดูไหมคะ เอา 678 ตั้ง โอ้โอกาส 678 หลุดก็ยากนะคะ ทุกคน แต่ไอตัวมาประกบนี่สิแอดไม่มั่นใจนะคะ ระหว่าง 204 504 นะคะ แล้วก็ 567 โอ้มีแต่ตัวงามๆค่ะ อันนี้บอกเลยนะคะ ไอสูตรหลักนี่ไม่มั่นใจแต่ตัวเด่นนี้ยังไงก็เข้าค่ะมั่นใจค่ะกว่าสันติ แต่เหมือนตำแหน่งบนนี่มันจะย้ายลงไปล่างนะคะ จะย้ายลงไปล่างอย่างเงี้ยบทตำแหน่งบนเนี่ยนะคะ เอาเรามารอลุ้นกันนะคะ เลขไลท์แอดยังให้อยู่ 978 นะคะ เอามาดูกันนะคะ 978 เดือน 8 นะคะ เดือน 8 จะสิ้นสุดแล้วนะคะ เดือน 8 จะสิ้นสุดแล้วมาดูกันว่ามันจะอยู่ที่ 245 ถ้างวดก่อนแอดเอา 678 นะคะ มาประกบกับ 204 นะคะ เอาประกบกับ 204 เลขไหลนะคะ เลขไหลนี่ เอา 204 เนาะ เอาประกบกับ 204 ก็เจาะเข้า 82 นะคะ แต่นั่นแหละค่ะ สูตรหลายๆค่ะ แอดก็นี่แหละค่ะ นี่นะคะ แอดก็ยังให้ 978 อยู่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ให้ต่ำนะคะ งบน้อยให้ต่ำงวดก่อนก็ไม่เข้านะคะ แต่ว่าใกล้เคียงเฮ้ยงวดก่อนใกล้เคียง งวดก่อนไม่มานะคะ งวดก่อนไม่มีเลย งวดนี้ให้ 1223 นะคะ 1223 ค่ะทุกคน ให้ไปที่ 2 นะคะ อันนี้คือสูตรงบน้อยนะคะ สูตรนี้เผื่อฟุกนะคะ สูตรนี้เผื่อฟุกล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ เผื่อฟุกเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่เข้าเลยนะคะ ยังไม่เข้าเลย ยังไม่เคยเจาะเข้าเลย เอามาดูหลักร้อยนะคะ หลักร้อยแอดเปลี่ยนวิธีทำนิดนึงนะคะ เอาให้ไป4ตัว 2 3 4 5 นะคะขอยสีเขาคือมูวัว อันนี้หัดทำอยู่นะคะ หัดทำอยู่ยังไม่น่าใช้นะคะ ยังใช้ไม่ได้นะคะ ลองเอาของท่านที่แม่นๆดูนะคะ FC ที่มาวางน่ะ โอ้หลายท่านแม่นเลยนะคะ ทุกคน นั่นแหละลองดูค่ะ อันนี้ของแอดนี่แอดให้ดูเฉยๆนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปนะคะ อันนี้บอกก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าเจอตัวที่ถูกใจเจอตัวที่ชนนะคะ ก็ลองดูนะคะ หลักร้อยนี่แอดยังไม่เก่งเลยนะคะ ยังไม่แม่นเลยนะคะ ขนาด 4-5 ตัวยังไม่เข้าเลย แอดให้ขี้มันมาคู่หมดเลยค่ะ พองวดนี้แอดก็เลยเปลี่ยนวิธีทำใหม่นะคะ ได้ 2 3 4 5 บาทเนี่ยเอาลองดูนะคะ 2 3 4 5 นะคะ เอาบาคอยเปลี่ยนบ่แม่นสิมาหา 7 9 3 1 บ่เอานี่เด้อใครรอสูตรตัดของแอดนะคะ ใครรอสูตรตัดของแอดเนาะสูตร 25 ชุดนะคะแอดตัดแล้วนะคะ 25 ชุดแอดก็เอา 678 ตัดนะคะ 678 นี่เป็นหลักเลยนะคะ 678 เนาะตัดนะคะ แล้วนะคะแล้วเอา 69 ล้านนะคะ ถ้าใครไม่อยากเปลืองงบเนาะเพราะว่างวดก่อนถ้าเอา 18 ล้านทุกคนก็จะได้เนี่ยค่ะ นี่นะคะ งวดก่อนถ้าเอา 18 ล้านนี่เห็นไหม18 เนาะ18 นี่ มันจะได้แค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชุดเองนะคะ ทุกคนนี่ 9 ตัว 9 คู่เองนะคะ ถ้าว่าสูตรล้านกับสูตรนี้มันตัดเข้านะคะ น้อยตัวดีนะคะนี่ แล้ว e 80 82 81 83 82 81 80 89 นะคะ 71 76 นี่คือมันอยู่ในกรอบคือ 2 ชั้นเลยนะคะ มันอยู่ในกรอบ 2 ชั้นนะคะ แล้วก็เอา 1 2 3 4 5 6 7 7 คู่นี่เพราะว่า e 51 กับ 991 นี่มันอยู่นอกกรอบนะคะ นอกกรอบของสูตรแอดนะคะนี่แอดเอาสูตรแอดแล้วก็เอาสูตรล้านมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ งวดก่อนใช่ไหมคะมาดูงวดนี้เนาะขอโทษที่อธิบายอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งตัดเนาะงวดนี้นะคะแอดตัด 678 ใช่ไหมคะ มันจะได้ตัว L นะคะนี่ 678 ได้ตัว L ค่ะได้ตัว L อย่างนี้คือปากกาสีแดงนี่ของแอดนะคะ 678 แอดเอา 678 มาตัดนะคะ 678 เนาะเพราะว่าตัวเด่นสูตรหลักมันให้ 678 นะคะ 678 ปุ๊บนะคะแอดก็เอา 69 ล้านมาอีกนะคะ เอา 69 ล้านมาตัดอีกนะคะ อันนี้คือนอกกรอบของแอดแล้วนะคะ นอกกรอบสีแดงนะคะ 59 49 39 นี่คือนอกกรอบนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเอามาคัดอันที่มันชนกันกับล้านที่อยู่ในกรอบสีแดงของแอดเนี่ยค่ะ ก็จะได้ 67 68 69 นะคะ 60 61 แล้วก็ 79 นะคะ ก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 6 คู่นี่เองค่ะ นี่แอดก็เลยลองทำดูนะคะ ลองทำดู แล้วก็ตัด e 39 49 59 สมมุติอันนี้นะคะ ถ้าทำแบบงวดก่อนนะคะ อันนี้ถ้าทำแบบงวดก่อนนะคะ อันนี้เริ่มนี่ค่ะ ถ้าเอาแค่ในกรอบตัว L นี่นะคะ ในกรอบตัว L นี่ หรือใครจะไปตัว L หมดเลยก็ลองดูนะคะ เพราะว่ามันคุมไว้หมดแล้ว มี 3 คู่นี่ของหลานที่ออกนอกกรอบสีแดงนะคะ 678 เพราะว่าแอดเอา 678 ตัดเลยนะคะ 678 ตัดก็คือสูตรหลักเนาะ มันก็เข้ามาทุกงวดเลยด้วยค่ะ ถ้าเอา 678 ถ้าทุกคนไป 678 ทุกคนจะได้ 15 คู่หรือเปล่าคะ ถ้าเอา 6 7 8 เนาะ ก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ติ เอาได้ 16 คู่นะคะ ได้ 16 คู่ทุกคน เอาคือ 16 เฮ้ย อ๋อ เพราะว่ามันมี 25 เนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเอาตามกรอบของแอดนะคะ นี่ถ้าตามกรอบของแอด แต่ถ้าเอาของหลานเนาะ ทีนี้ของหลานจะ 69 นะคะ แอดก็เอา 69 มาตัดนะคะ มันก็เข้าเกือบทุกงวดนะคะ ลองดูงวดนี้ก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ลองดูงวดนี้ก่อนเนาะ ว่าถ้าสมมุติมันเข้าแค่ 69 เอางวดหน้าเราเอาสูตรหลานมาตัดได้ จะได้ประหยัดงบไปอีกนะคะ ก็รอลุ้นรอดูนะคะ ดวงใครดวงมัน <laughs> โตไผโตมันล่ะค่ะ งานนี้ วันพุธซะด้วย หมานเฮงปังรวยไปด้วยกันนะคะ ทุกคน หมานเฮงปังรวยไปด้วยกันนะคะ เฮ ยกช่องด้วย ให้ได้ยกช่องด้วยค่ะ ให้ถืกให้หมานให้เฮงให้ปัง เอาใส่ละเลขดับข่อยบาดนี้ อุตส่าห์กางไว้แล้วนะคะ โอ้ เลขดับแอดเสียค่ะ โอ้ นี่ไงเจอแล้ว เอานี่นะคะ เลขดับนะคะ ดับ 1 บาดนี้ ดับอยู่บ่เนาะค่ะ เอาเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แต่ว่าตามสถิติแล้วมันก็ลงต่ำ ลงต่ำอยู่นะคะ วันพุธเลขมันไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เนี่ย ตามสถิติแล้ว ถ้ามันจะดึงตัวเก่าลงมาบ่ค่ะ ไม่ใช่มันจะดึง 24 เนี่ยลงมา มาอีกบ่ค่ะ ออกตายแต่ 24 แถวคนละสิ่งค่ะ ออกแต่ตัวเก่าๆ นี่แหละค่ะ <laughs> แอดก็ขี้คร้านเล่นแล้วค่ะ ท้อแท้ จักสิมาตัวใด แอดก็เอาตามที่แอดมักนี่แหละค่ะ ตัวชอบนะคะ ตัวชอบช่วงนี้ตามเลขวันเกิดน้องชายนะคะ เพราะว่างวดก่อนอายุนางไม่มาเนาะ อายุนาง 30 ไม่มานะคะนี่ อายุนาง 30 ไม่มา ไอ้ 68 69 นี่ก็ตัดนี่แหละค่ะ แอดเอา 268 269 นะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน แอดไปส่วน อันนี้ส่วนชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวเนี่ย ก็เนี่ย 268 นะคะ วันเกิดนางวันที่ 26 ใช่ไหมคะ 26 ก็กลับหัว 29 แอดก็เอา 286 289 มารวมกันนะคะ กับเดือนเกิดนะคะ อายุนางเมื่อวานนี้โทรถามแล้วนะคะ 30 30 ไม่มา ข่อยก็แปลงเป็น 30 เพราะว่างวดก่อนหลานมันให้ 30 ไม่ออกเนาะ เอ้ย ให้ 80 นี่แล้วแอดก็เลยเอามาเติมใส่นะคะ อันนี้คือจะไปส่วนตัวนะคะ ถ้าจัดคืนนี้แล้วฝันอีกก็แสดงว่าเข้าแล้วหวย เพราะว่างวดก่อนแอดจัดและแอดก็ไปฝันว่าได้ตบปากคนเลือดออกนั่นเลยค่ะ จัดตัวนี้แหละค่ะนี่ งวดก่อนนี่ไง ที่งวดก่อนที่เขียนให้ดู นี่แหละค่ะ งวดก่อนเนี่ย นี่นะคะ งวดก่อนนี่นะคะ อันนี้ตามอีกค่ะ งวดนี้ก็นี่ค่ะ แอดก็ตามอีกนะคะ เพราะเพิ่งเลยวันเกิดนางแค่วันเดียวเองเนาะ ก็เลยตามค่ะ เผื่อฟลุกได้โชคอีกนะคะ ใครชอบด้วยก็จัดค่ะ ใครชอบด้วย อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับสูตรเลยนะคะ ชอบค่ะ ส่วนตัว นี่ใครชอบด้วยก็จัดเลยค่ะ เบิ่งสูตรได้หมดแล้วเด้บาดนี้ เอานี่เด้อ อันนี้ก็ให้ดูแล้วนะคะ เหมือนมันจะดึงตัวเก่าลงมาหรือเปล่านะคะ 9 เด่นสุดนะคะ 9134 นะคะ โอ้ บ่แม่นพวกเจ้าสิถืกหวยหรือ เหมือนหวยไม่สูงเท่าไหร่นะคะทุกคน เอานี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ขอให้ปัง ขอให้โชคดี แตกสามตัวตรงนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีเด้อ มื้ออื่นก็มาลุ้นเลขธูปกันค่ะ มาลุ้นเลขธูปกันเนาะ ขอให้หมานให้เฮง คืนนี้เอาไปเก็งกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ